26 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ผู้นำระดับสูงด้านการเมืองการปกครองตามแนวพระราชดำริรุ่นที่ 2 หลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดิน รับการชี้แจงหลักสูตร โดยนายชัยรินทร์ นพเฉลิมโรจน์ เลขาธิการสำนักใต้ร่มพระบารมี และนายสุภสิทธิ์นวลปานวรชาติ ผู้อำนวยการหลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดิน จากนั้นฟังการบรรยายในหัวข้อ บทบาทผู้นำกับการพัฒนาประเทศ ที่ห้องประชุมสำนักงานใต้ร่มพระบารมี อาคารกสท ชั้น 30 ได้รับเกียรติการบรรยายครั้งนี้ จากท่านอดีตประธานรัฐสภา นายอุทัยพิมพ์ใจชน
คนที่จะมาเล่นการเมืองเนี่ยมันต้องมีความเสียสละค่ำคืนดึกดื่นเนี่ยราษฎรมาขอพบชาวบ้านมาขอพบงานด่วนเข้ามาหา
จากนั้นมีพิธีประดับปีกพลร่มสัมพันธ์กิตติมศักดิ์ หลังเสร็จพิธี กลุ่มอ่าวคุ้งกระเบน ได้จัดงานเลี้ยงสังสรรค์กระชับความสัมพันธ์ ในธีมสบายๆสไตล์กันเอง ที่ร้านอาหารนาทอง